ฮัลโหลชาวขอนแก่นมากินเตี๋ยวกันไหม วันนี้โฮปพามาที่ร้านมากินเตี๋ยวเปิดตั้งแต่9โมงเช้าจนถึงบ่าย3เดี๋ยวพาเข้าไปดูกันเลยว่ามีเมนูอะไรน่ากินบ้าง
เดี๋ยว
คือแบบแค่เดินเข้ามาก็ได้กลิ่นหอมแตะจมูกแล้วว่านี่ดูเลยทุกคนขาหมูเคี่ยวจนนานจนมันใส่วับ
นี่
เนื้อหมูฉ่ำๆเด้งๆกลิ่นหอมฉุยส่วนก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนี่คือน่ากินมาก
ส่วน
กลิ่นคือหอมแตะจมูกท้องร้องแล้วอะส่วนใครสายเนื้อต้องกรีดเพราะที่นี่เขามีเนื้อสดลวกแบบพอดีพอดีเนื้อนุ่มเด้งหอมกระเทียมเจียวนี่คือทั้งหมดที่เราสั่งมาวันนี้คือเยอะมาก
นี่
เริ่มจากอันแรกนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเส้นเล็กน้ำก็คือน้ำซุปกลมกล่อมหวานกระดูกเคี่ยวจนเนื้อเปื่อยแทบละลายในปากอ่ะ ต่อด้วยบะหมี่แห้งเนื้อเปื่อยเส้นเหนียวนุ่มคลุกซอสแห้งเข้มข้น แถมเนื้อเปื่อยเขาหั่นชิ้นใหญ่แบบไม่ห่วงของเลย เป็นบะหมี่แห้งที่เนื้อเปื่อยคือละมุนในปากมาก และนี่นะคะ ข้าวขาหมูคือหนังเด้งเนื้อนุ่มราดน้ำพะโล้ฉ่ำๆคือฟินๆรสชาติคือเข้าเนื้อแบบฉ่ำสุดอะและนี่ signature ของเราซุปหางวัว รสชาติเผ็ดเปรี้ยวแซ่บมาก และต่อด้วยอันสุดท้ายนะคะ เนื้อลวกสายเนื้อคือต้องจดไว้ด่วนเนื้อสดเด้งอร่อยแสงออกปาก และตบท้ายกันที่ตำลาวฟินๆวันนี้คือเรามากันแค่กับเพื่อน2คนคืออิ่มพุงจะแตกแล้วร้านคือเขาให้เยอะเวอร์จริงๆชาวขอนแก่นคือห้ามพลาดเลย ข้างนอกร้านคือกว้างโล่งโปร่งสบายมีสนามเด็กเล่นด้วยนะ ผู้ใหญ่ก็นั่งชิลได้แบบไม่ร้อน แต่วันนี้ที่เราเลือกก็คือนั่งเป็นห้องแอร์คือเย็นสบายมาก เพราะที่นี่เขามีให้เลือกทั้ง indoor หรือ outdoor ก็คือเลือกได้เลย ลืมบอกว่าตอนนี้ใครที่ซื้อครบ 200 บาทนะคะ เขาสามารถซื้อเก๊กฮวยในราคา 3 ขวดแค่ 99 บาทเองนะ แล้วตอนเย็นนะร้านนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นร้านมากินนี่เป็นร้านอาหารนั่งชิล feel ครอบครัวมีดนตรีสด ใครที่ผ่านมาแถวนี้นะโฮมแนะนำเลยร้านมากินเตี๋ยวอร่อยบรรยากาศดีอย่าลืมมาตามกันนะ